ไหนนีน่าทำอะไร แล้วใช้อะไรป้อนเอามาดูซิ
ใช้ใบไม้ มันจริงๆแล้วมันกินของต้นกล้วยอะไรนะที่มันเป็นสีม่วง อาหารของมันสีม่วง มันก็หา อ่ะอุด อุดมากินกับพี่ อุด
อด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 เรียกมัน
อุดอุด
อดอดอด
อุด
อด แล้วนีน่าเอาไปแขวนไว้ทำไม
เอาก็มันไม่ชอบนะพี่นี่ตัวน้อยอ่ะ อ่ะอุดอุด
อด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 
น่าจะแขวนไว้ตรงนี้ มันถึงจะได้มากิน
อดอด
มันต้องแขวนไว้ตรงนั้น
อด
เอาหน่าก
อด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  อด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 
มันต้องแขวนไว้ตรงนั้น
อด อดอด
พี่เราไม่ต้องแขวนไว้ตรงนั้น
อ อดอดอด
มันต้องแขวนไว้ตรงนั้น
อดอดอด อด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  อดอดอด อดอดอด อุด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  อุดอุด
อุดอุดดูดูใบไม้
อด อด
อุดอุด อุดดูใบไม้
มันไม่มาคาบเราต้องป้อนมัน อดอดอด อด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  หาใบไม้สีเขียวมาป้อนมันไป
ทำใบไม้เขียว
หาหญ้าก็ได้ นี่นี่นี่ อดอดนี่
หมูชอบกินหญ้า
มาหมูมันชอบกินล
ลำกับหญ้าเหรอ เอาเดี๋ยวแม่ไปตรงนั้นเอง
ำเอานี่นะอย่าพักมาสิ
ก็อยากให้มันจะเป็น
โอ้ยตกลม
กินแล้ว เย้ของน้าสำเร็จได้แล้วพี่ทานได้แล้ว มันมันกินหญ้าได้ หมูมันกินหญ้าได้
อดอด
ตบมือให้หน่อยเก่งเก่งเก่ง
เห็นไหมมันก็มากินของพี่เนิร์ดด้วย